ร่องรอยของท่านซาอิดบินจูเบรพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านท่านอิบนูอบีชัยบาได้กล่าวในหนังสือมุศอนนัฟของท่านอยู่ในหนังสือตำราของท่านรหัส สองสามเก้าสามเก้าเป็นสายรายงานที่มีท่านเลสบินอบีซูเลมถือว่าเป็นผู้รายงานที่อ่อนต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ความประเสริฐ ในการตัดเนี่ย ถือว่าเป็นสิ่งเร้นลับพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ดังนั้นถ้าหากว่าบรรดาตาบีอีนพูดถึงความประเสริฐที่เป็นสิ่งเร้นลับเนี่ยแน่นอนเสียเหลือเกิน หะดีษ ที่เป็นการ หยิบยกของบรรดานักวิชาการที่อยู่ในชั้นตาบีอีนเนี่ยถือว่าฮุกมุนมุรซัน อัมฮุกมุนมักตัวบรรดานักวิชาการก็ถกว่าหะดีษที่ตาบีอีนพูดเนี่ยมันคือหะดีษมุรซัน หรือว่าเป็นหะดีษที่ขาดตอน แต่ บรรดานักวิชาการก็มองว่าสิ่งที่ถูกต้องที่สุดนั่นก็คือเป็นฮุกมุนมุรซันเป็นหะดีษที่ข้ามกระโดดโดยไม่ผ่านเหล่าบรรดาสาวกของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังที่ ผู้แต่ง ได้พูดถึง แบบผิวเผินในหะดีษบทนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านและท่านก็ได้กล่าวในหนังสือประเด็นต่างๆนั่นก็คือประเด็นที่ ที่แปด โดยท่านได้พูดถึงอะไรเขาเรียกว่าความประเสริฐผลตอบแทนสำหรับบุคคลที่ตัดเครื่องรางของขลังออกจากมนุษย์ประโยคต่อมาคำว่ากะอัดลีรอกบะตินเสมือนว่าเขานั้น ได้รับผลบุญการปล่อยทาสหนึ่งคน คำว่าอีนใส่สระฟัตฮะพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน บรรดานักวิชาการมองท่านว่าอีนเนี่ยอาจจะใส่สระกัสรอก็ได้กะอิดลีรอกบะตินดังนั้นทั้งสองการอ่านเนี่ยมันคล้ายคลึงกันพี่น้องคล้ายคลึงกันยังไงนั่นก็คืออิตกุนรอกบะ วะบัยนะกอตอุตตะมีมะมิมมันตะอัลละกอฮะอัมรอน คำว่าเป็นการปล่อยทาสเนี่ย และการที่บุคคลหนึ่งตัดเครื่องรางของขลังแก่คนที่ยึด เครื่องรางของขลังเหล่านั้นเนี่ยมีอยู่สองความหมายด้วยกันความหมายที่หนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอันนะฮูอิงกอซุลละฮูมินร็อกกิชิรกิฟะฮุวะกะมันอะตอกอฮูบันอับลักบรรดานักวิชาการได้กล่าวว่าการที่บุคคลหนึ่งตัดเครื่องรางของขลังหรือว่า สั่งห้ามความชั่วพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเสมือนว่าเขานั้นได้ปล่อยทาสคนหนึ่งที่จมปักอยู่กับการตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เป็นอิสระ เขาคือบ่าวคนหนึ่งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างแต่เมื่อใดที่เขาเอาหัวใจไปยึดกับสิ่งเหล่านี้เสมือนว่าเขานั้นคือทาสพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านดังนั้นความหมายนี้เนี่ยถือว่าเป็นความหมายที่ลึกซึ้งมาก ส่วนความหมายที่สองพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนั่นก็คืออันนะฮูอิงกอซุลละฮูมันอัสรชัยฏอนุวันฮาวา